7 red flag ในความสัมพันธ์ เจอแบบนี้หนีไปให้ไกล
แบบเราจะไม่เลือกคนที่เที่ยวตั้งแต่แรกเลย
โกหกจนเป็นนิสัยอ่ะ อันเนี้ยเราอยู่ด้วยไม่ได้ <laughs> ถามไปแล้วยังไงต่อ เขาตอบมาเชื่อเหรอ ก็ไม่เชื่อแล้วเพราะมันแบบอะไรเชื่อได้ไม่เชื่อได้อะ7 red flag ในความสัมพันธ์ เจอแบบนี้หนีไปให้ไกล red flag นิสัยแบบไหนที่เจอแบบนี้แล้วแบบไม่เอาเลย
เธอก่อนให้กี่
คนละสามข้อได้ไหม
น้อยไปปะ แต่ว่าผู้หญิงมีเยอะ
<laughs> โอเค ผู้หญิงไม่เยอะโอเค
จริงไม่เชื่อแบบไปดูได้เลยเกินอยู่แล้ว
โอ้ เหรอมีโน้ตด้วย
เออ จริง
<laughs> โอเคของเราก่อนเราว่าเรามีไม่ได้เยอะ ข้อหนึ่งของเราเลยคือเรื่องคิดลบ คือนู่นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ดี นั่นก็ไม่ดี คือเรารู้สึกว่าเวลาเราเจออะไรมา มันอยู่ที่ว่าเรา react ต่อมันยังไงอะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าแบบว่ามุมมองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันสำคัญมากเลย ต่อให้เรื่องที่มันจะเล็กจะใหญ่อะไรพวกนี้เราจะผ่านไปได้ด้วย mindset ซึ่งอันเนี้ยเราคิดว่าการคิดลบ นอกจากว่ามันจะ drain ตัวเขาเอง เราอยู่เราก็ drain ด้วย เราก็รู้สึกแบบอันนี้เป็น red flag สำหรับเรา ถ้าคิดลบจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ สลับกันไหม
เออได้ของเราน่าจะเป็นไม่รับฟัง
ไม่รับฟัง
ไม่รับฟังคือหมายถึงแบบคือฟังคนอื่นไม่เป็นอะอารมณ์ประมาณว่าถ้าคุย deep กันไม่ได้หรือว่าฟังแต่เหมือนไม่ฟังอะ
ฟังผ่านหูไป
ฟังไปงั้นๆอะฟังแล้วก็แบบไม่เปิดใจอะ feel นั้นอะเออคิดว่าไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคน open แล้วก็รู้สึกว่าถ้าอยากได้ใครก็คงอยากได้คนที่แบบคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราอาจจะดูแบบเหมือนหัวแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าคือเราจะถ้าเรามีความเชื่อนี้อยู่อะเราถ้าแบบว่าอยู่อธิบายแล้วเราก็ฟังแล้วถ้ามันแบบไอ้นี่เราเปลี่ยนความเชื่อได้นะ อันนี้แบบบอก <laughs> คนในนั้นก็จะบอกคุณหวานนั่นหรอ <laughs> หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรารับฟังข้อต่อไปของเราเราว่าน่าจะเป็นเรื่อง fixed mindset เราว่านี่สำหรับเราสำคัญมาก คือเรา value เรื่อง growth mindset มากๆ ซึ่งอันเนี้ยคือความ คือจริงๆมันก็จะลิงก์กันนะ คือความ fixed mindset ปุ๊บอะว่าแบบเราทำได้เท่านี้ นู่นนี่นั่นเราอะไรไม่ได้ มันก็จะลิงก์ไปที่แบบก็จะโทษสิ่งอื่นรอบตัวหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่า คือเราเป็นคนที่แบบเหมือนทะเยอทะยานนิดนึงอะแบบ
อืม
ฝึกนู่นฝึกนี่ชอบ self development มากๆอะไรเงี้ย เราถ้าแบบเรา into วันนี้แล้วเขาเหมือนแบบว่าไม่ฉันคงไม่เก่งกว่านี้แล้ว นี่คือฉันเกิดมาเท่านี้แล้วอะไรเงี้ย เราคงไปด้วยกันยากอะ
อืม
เราก็เลยอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบสำหรับเราคือแบบ
อืมอืมอืม
<laughs> ไปใส่ซาวแล้วกัน
เออของเราน่าจะเป็นไม่ชอบคนเที่ยว
<laughs> อืม
คือไม่ใช่ว่าคนเที่ยวหรือแบบกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ดีนะไม่ได้หมายถึงสิ่งนั้นไม่ดีแต่คือส่วนตัวเราเป็นคนไม่เที่ยวเลยแล้วก็เป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ยุ่งอะไรอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะเพราะว่าชีวิตอ่ะมี plan อยู่ตลอดเวลาหมายถึงกี่โมงแบบสมมติเช้ามาออกกำลังกายแล้วก็ทำงานกลับบ้านนอนอะไรเงี้ยคือเราแค่รู้สึกว่าถ้าอย่างคนที่เที่ยวอ่ะเขาจะใช้เวลา time zone ต่างกับเรานิดนึงทำให้เรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเรากลับบ้านมา4 ทุ่มเราเหนื่อยแล้วอะเรายังต้องมานั่งแบบรอเธอกลับบ้านถึงตี 2อะสมมติว่าแฟนบอกว่าเอ้าเธอก็นอนไปสิอะไรเงี้ยแต่คือการที่เขายังไม่กลับบ้านแล้วเขาเมาอะเราไม่สามารถหลับได้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็เลยตัดปัญหาเรื่องเนี้ยโดยการที่แบบเออเราจะไม่เลือกคนที่เที่ยวตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้แล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยนใครเพราะฉะนั้นคือถ้าแบบมันไม่ตรงกันแต่แรกก็ไม่เลือก
แล้วตอนนี้ได้แบบไหนมา
ก็ได้แบบนอน4 ทุ่ม
<laughs> นอนก่อน
ได้แบบนอน4 ทุ่มยังไม่ถึงบ้านเลย4 ทุ่ม
เฮ้ยเกินไปเดี๋ยวเขามองแบบไม่ดี <laughs> ของเราอีกสักข้อละกันเราว่าเราไม่ได้มีเยอะอะถ้าเรานึกออกตอนนี้อาจจะเป็นขี้เกียจต่อ
อืมอืม
คือเราด้วยความที่ว่าเราอาจจะแบบมีความ achievement มีความแบบอะไรเงี้ย aim ไปอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะใช่ปะแล้วทีเนี้ยคือคำว่าขี้เกียจอาจจะแปลว่าแบบคือไม่ทำอะไรเราก็แบบเปื่อยๆเฉยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะอึดอัดอะ
อืม อืม อืม
<laughs> เราอาจจะเครียดกับการที่ไม่ทำอะไรมากกว่า บอกก่อนว่าคืออันเนี้ยเราคุยกันเป็นในเชิงแบบ personal มากๆเนาะมันอยู่ที่แล้วแต่คนอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าแบบทุกคนแบบจะต้องแบบนี้แบบนี้คือไม่ดีไม่ใช่แล้วคือคำว่าขี้เกียจของหวานคือไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ๊ยเราจะแบบ value ความ productive สุดๆก็ไม่ใช่เหมือนกันเราแค่แบบว่าถ้าขี้เกียจมากๆหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นแบบอะไรที่คงยากมากๆสำหรับที่จะใช้ไลฟ์สไตล์ด้วยกัน
อืมอันสุดท้ายของเราไม่ชอบคนไม่จริงใจ
อืม
ซึ่ง
อุ้ยลืมพูดอันนี้เลยอะให้พูดก่อน
รู้สึกว่าเป็นคนไม่มีหน้ากากมากๆแบบหมายถึงแบบ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนง่ายๆหมายถึงแบบคิดอะไรเราก็พูดแล้วก็ค่อนข้างพยายามอยากจะสื่อสารแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจคนที่แบบหน้าอย่างหลังอย่างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราอยู่กับใครอะก็คงไม่อยากได้คนแบบนั้นเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้เราแบบต้องมานั่งคิดถึงเรื่องนี้อีกว่าแบบทำอย่างนี้คือต้องการอะไรวะอะไรเงี้ยคือเสียเวลาเลยรู้สึกว่าเออคนข้างๆอะคงไม่อยากได้
แต่ว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งที่สาเหตุที่แบบมาคุยกันมาคบกันอะไรเงี้ยคือปาไม่มีฟิลเตอร์เลยคือโอเคเขาไม่ได้พูดจาอะไรที่มันรุนแรงที่แบบ non filter ไม่ใช่ความหมายคนละแบบแต่ว่าเป็นเหมือนแบบคือไม่ต้องมาแปลไม่ต้องมานู่นไม่ต้องมาอะไรเลยอ่ะคือแบบนี้คือแบบนี้เราก็เข้าใจแบบนั้นเราก็ไม่ต้องมา raise ประเด็นเดิมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันไม่เคลียร์ไม่มันแบบมันจบไปแล้วอะไรเงี้ยจริงเรื่องความจริงใจก็เหมือนกันเมื่อกี้พอพูดมาขอเขาปิดข้อสุดท้ายแล้วกันข้อ7แล้วกันเนาะเมื่อกี้แบบคนละศัพท์ใช่ปะ
อืม อืม
เราว่าเรื่องของการโกหกอันนี้สำหรับเรารับไม่ค่อยได้คือไม่ใช่ว่าทุกคนในชีวิตเราเองก็เป็นคนที่เคยโกหกบ้างในบางกรณีอย่างเงี้ยแต่ว่าโกหกจนเป็นนิสัยอ่ะอันเนี้ยเราอยู่ด้วยไม่ได้
อืม
<laughs> เพราะเราไม่รู้เราไม่เข้าใจเราเคยแบบเคยอยู่แบบกับคนอย่างนั้นใช่ปะแล้วมันก็มี question ที่เราคิดไว้ขึ้นในหัวแบบว่าเราจะถามเขาสิ่งนี้แล้วถามตัวเองว่าแบบถามไปแล้วยังไงต่อเขาตอบมาเชื่อหรอก็ไม่เชื่อแล้วเพราะมันไม่มีมันไม่รู้อะไรเชื่อได้ไม่เชื่อได้อะเรารู้สึกว่ามันสุดท้ายแล้วมันรูทลงไปที่แบบเรื่องของความเชื่อใจซึ่งกันและกันซึ่งเราว่าสำหรับเราอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบในความสัมพันธ์มันไม่ว่าอยู่จะแตกต่างมากันคนละแบบพื้นเพหรือว่านิสัยใจคออาจจะต่างกันเลยแล้วก็แล้วแต่เราว่ามันความเชื่อใจสำคัญมากถ้าแบบมีความเชื่อใจได้กันอะไรเงี้ยมันก็แบบสามารถทำให้แบบความสัมพันธ์มันไปต่อได้
อืม จริงก็ผู้ชายโกหกนี่คือแบบจูๆนะทุกคน ไม่เลิศ เสียเวลา
<laughs> โอเคจริงๆคือนี้เราแบบมาชวนคุยแล้วกันเนาะว่าแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการที่เราจะมีความสัมพันธ์อ่ะคือเรามองว่าการมีความสัมพันธ์อ่ะควรมีความสัมพันธ์เมื่อพร้อมไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยช่วงนี้แบบอยู่คนเดียวเหงาๆแบบหามาดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนเป็น
จริง อืม
red flag ให้ละกันเพราะบางทีเราเจออะไรเราตื่นเต้นง่ายเนาะแต่ถ้ามันมี red flag บางอย่างขึ้นมาที่แบบเราไม่เอาอ่ะก็อย่ารับมันตั้งแต่ตอนแรกไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเหมือนแบบเหมือนเราตั้งใจไปผูกปมเอาไว้อ่ะสุดท้ายก็ต้องกลับไปแก้
จริง อีกนิดเราอะรู้สึกว่าทุกคนอะควรจะลองทำโน้ตด้วยว่าเราอยากได้คนแบบไหนคือปา ไม่ได้อยากมีแฟนแล้วก็ไม่ได้อยากแต่งงานตั้งแต่แรกแต่จำได้ว่าเหมือนไปดูแบบเหมือนมีคนแบบไปขอพรพระแม่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขอมาเยอะใช่ปะเราก็เลยนั่ง list ว่าของตัวเองอะเราชอบคนประมาณไหนทีนี้พอเรา list ไว้อะตลกมากคือ list ไปเยอะมากประมาณ20กว่าข้อแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะเห็นมากขึ้นว่าตัวเองชอบคนแบบไหนอะไรเงี้ยพอเวลาที่มีใครเข้ามามันปัดทิ้งได้ง่ายมากแล้วก็รู้สึกว่าเออเรารู้ว่าเขาไม่ตรงกับเราเพราะฉะนั้นการที่เราไม่เริ่มตั้งแต่แรกอะมันก็ทำให้เราแบบป้องกันไม่ให้เราเสียใจได้ง่ายเออเราก็รู้สึกว่าการมีไว้ก็ดี
ยาวเป็นปืดเลยเขาบอกเขาไม่อยากมีแฟนไม่คิดว่าจะมีแต่แม่งยาว
ก็เพราะว่าเราเลือกไง
<laughs> เปิดให้ดูแล้วตกใจอะแบบโอ้โห
ก็เพราะว่าเราเลือกไง
ผ่านมาได้ยังไงเนี่ย
ก็เพราะว่าเราเลือกไงเออ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็หลักๆประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจริงๆเราตั้งใจเปิดอันนี้ขึ้นมาเพื่อมาคุยกันในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเชิงของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ในเชิงของ wellness ต่างๆแล้วก็ในเรื่องของ work life ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครมีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ